Are you okay? You okay, Duffy?
เพื่อนๆสวยมากนะคะ เปิดได้ด้วย นี่มีไม้ มีที่ใส่ถ่านใส่ไม้นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ พี่น้องคะ สวยมาก แต่ละอันแต่ว่าราคาแพงมาก หมื่น 3-4 หมื่นนะคะ ถ้าเป็นเงินไทยนะคะ พี่น้องคะ นี่แค่เตาหนึ่งนะคะ เตาหนึ่งนะคะ เพื่อนๆค่ะ 3-4 หมื่นนะคะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับส้มสมศรีสะใภ้ UK ค่ะ วันนี้เรามาดูเตาผิงอีกแล้วนะคะ เตาผิงพอดีพ่อใหญ่ยังไม่พอใจในร้านแรกนะคะ ก็เลยพาแม่สมศรีมาดูอีกร้านหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่จะเป็นเตาผิงใช้แก๊สหรือว่าใช้ไฟฟ้านะคะ ถ้าใช้แก๊สหรือว่าใช้ไฟฟ้าเขาไม่เย็นนะคะ เขาไม่ร้อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าเป็นเตาผิงโชว์ค่ะ แต่ว่าเตาผิงที่ใช้ฟืนจะทำให้ห้องอบอุ่นและก็ร้อนให้ความอบอุ่นนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็นี่มีราคาติดบอกเลยนะคะ แต่ละดีไซน์ค่ะ แต่ละรุ่นแต่ละดีไซน์แต่ละแบบนะคะเพื่อนๆ พ่อใหญ่กำลังคุยกับเซลล์นะคะเพื่อนๆค่ะ เซลล์ก็ให้คำแนะนำว่าจะเอารุ่นไหนดีแบบไหนราคาไหนนะคะ เขาก็แนะนำกันไปค่ะ แม่สมศรีจะพาเพื่อนๆชมนะคะ นี่ก็จะเป็นเตาผิงไฟฟ้าหรือว่าแต่ว่าเป็นไม่ใช่เตาผิงจริงๆนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่จะเป็นแบบว่าสำหรับโชว์นะคะ นี่แต่ละแบบแต่ละรุ่นนะคะ แม่สมศรีเก็บมาเก็บภาพสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน นี่แม่สมศรีมาอีกร้านหนึ่งนะคะ เมื่อวานเราไปอีกร้านหนึ่งวันนี้เราก็มาอีกร้านหนึ่งค่ะ เราก็ช็อปกันไปเลือกกันไปค่ะ ยังไม่ถูกใจพ่อใหญ่นะคะ ว้าว อันนี้ดีไซน์สวยมากเลย เป็นตู้จดหมายค่ะ เป็นตู้จดหมายบอกว่าโพสต์นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ที่นี่เขาจะมีราคาติดบอกเลยนะคะ อันไหนราคาเท่าไหนนี่พันขึ้นค่ะ 4-5 หมื่นขึ้นเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ แค่เตาเดียวนะคะเพื่อนๆดูนะคะ เตาเล็กๆนี่ค่ะ อันนี้คือดีไซน์สวยมาก เพื่อนๆ นี่เดี๋ยวแม่สมศรีจะเปิดให้ดูนะคะ นี่เปิดแบบนี้เราก็เอาฟืนเอาถ่านใส่เขาก็จะให้ความร้อนเรานะคะ พี่น้องคะ ปิดก่อนค่ะ เพื่อนๆ อันนี้สวยงามมากนะคะนี่ แต่ว่าเป็นไม่ใช่เตาผิงจริง ๆ นะคะ นี่เขาเป็นแค่โชว์นะคะ ฟืนปลอมค่ะถ่านปลอม เป็นเหมือนเฟอร์นิเจอร์แบบอย่างหนึ่งที่เราเอาไว้ประดับบ้านนะคะพี่น้องค่ะ ดีไซน์สวยงามมาก มีท่อขึ้นไปนู่นเลย เซลล์ก็แนะนำให้คำแนะนำพ่อใหญ่ไปนะคะ แม่สมศรีก็เก็บภาพไปค่ะเพื่อนๆค่ะนี่อีกดีไซน์หนึ่งนะคะ ว้าว สวยงามมากเพื่อนๆค่ะ สวยงามมากแต่เห็นราคานี่ผมร่วงไปหมดแล้วนะคะ ไม่มีให้ดึงแล้วนะคะ ราคาไม่รู้ว่าจะสู้ไหวหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ แม่สมศรีก็เก็บภาพไปให้พ่อใหญ่คุยกับเซลล์นะคะ อยากให้เพื่อนๆเห็นว่านี่แต่ละดีไซน์เขาสวยงามมากเลยนะคะ พี่น้องค่ะ เตาผิง อันนี้จะเป็นของใส่ฟืนนะคะ ใส่ฟืนและใส่ถ่านค่ะเพื่อนๆค่ะทำไมถึงต้องมีเตาผิงนะคะ เพราะว่าจะทำให้บ้านอบอุ่นนะคะ เพราะว่าหน้าหนาวคือหนาวมาก หนาวมาก หนาวเข้ากระดูกจริงๆค่ะ เราก็เลยต้องมีนะคะ นี่จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นแก๊สเป็นไฟปลอม แต่ว่าร้อนจริงนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าความร้อนส่งจากแก๊สค่ะพี่น้องค่ะ แม่สมศรีมายืนใกล้ๆ ก็ยังว่าทำไมถึงร้อนพ่อใหญ่ก็เลยอธิบายให้ฟังนะคะ เป็นแก๊ส แต่ว่าร้อนจริงค่ะ นี่ ไฟ Is that the real fire inside there? ไฟจริงเนอะ No.
No.
แต่ว่าทำไมร้อน <laughs> ร้อนค่ะคุณพี่น้องค่ะ